สวัสดีครับก็อยู่กับ789 Maxbet นะท่านผู้ชมกับวิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชม สวย K3 สักตัวไหม ลง3ตัวเฉยเลยวะ1 2 3นะ 1.5K กับไม้แรกครับท่านผู้ชมปะ9เริ่มต้นด้วยคูณ3ครับท่านผู้ชม แล้วก็7เปิด บวก1สปินนะท่านผู้ชม10แถว3มา ไม่ได้ครับท่านผู้ชมยังบวก1สปินอยู่นะ อีก5ทีครับ2เปิดสุดท้าย โอ้โห2ที เงียบกริบเลยอ่ะ K2 13เพื่อที่จะไหล10ไปลง2เยอะเกินไปนะคูณ22ตัวคูณไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ10ครับ ย้ำอ่ะท่านผู้ชมต้องย้ำอ่ะ656ครับท่านผู้ชมไม้ที่2กดสักที2ทีแล้วกัน1.5K ครับ สวยงาม เจสวย แล้วก็6เปิด เงียบกริบ โอ้โหเจ เว้น10ไว้ตัวเดียว <laughs> นี่มันต้องมาแบบนี้บ้างเลยครับท่านผู้ชมคิวกับเหรียญห้อยนะ สวย ปังเข้าให้ครับท่านผู้ชมไม้นี้13 J1 13ครับ 61สปินไม้นี้รอดว่ะท่านผู้ชม นี่ถ้ายกแผงสัก3เปิดนะ คอมโบสัก3ทีนะ แจ่มแน่ครับคิวนะท่านผู้ชม บวก2สปินซะด้วย แล้วก็5เปิดครับ เคสวย 2เปิดครับ เจแถว2มา608ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ